อ้าวตอนนี้เราถึง BigC กันแล้วนะครับ อ้าว Cooper หลับนี่
เปอร์ครับ Cooper ครับ
มาปลุกสิ เรียกดังๆ
Cooper ถึง BigC แล้วลูก Cooper ไปซื้อรถเปล่า จะไปซื้อรถไหมลูกถึง BigC แล้วนะ เปอร์จะไปซื้อรถหรือเปอร์จะนอนต่อ หืม
นอนเหรอลูกเหรอไปดูรถเปล่าลูก
Cooper ไปดูรถไหมหรือว่า
ไป BigC ไหมลูกถึง BigC แล้วครับ
จะนอนต่อไหมนอนก่อนไหมไว้ซื้อวันหลัง
เดี๋ยวมาดูวันหลังก็ได้เนาะ
เอาไง
นอนต่อนอนต่อนอนต่อ
ถึง BigC แล้วเอาไงจะซื้อรถหรือว่าจะนอนก่อน
นอนก่อนเนาะ นอนไหมลูกพยักหน้านอนไหม
Cooper เอาไหมรถแจ๊สอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขานอนต่อละ
เอาเปล่า
เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูนะ
อ่ะ งั้นเลือกที่จะนอนนะ
หรือว่าป้าลงไปเลือกให้เอาไหม
งั้นสละสิทธิ์นะ
สละสิทธิ์แล้วนะ ครับโอเค